จริงๆแล้วการรวมตัวเรามันไม่ได้มีที่มาที่ซับซ้อนอะไรหรอกฮะ
เริ่มจากที่เรียน Bamboo Studio ตอนปี 4 ที่สถาปัตย์มท.ก็คือเหมือนตอนที่เรียนปี 4 เนาะเหมือนแบบว่าตอนที่ทำโปรเจกต์ตั้งแต่ตอนเรียนอะเราเหมือนแบบค่อนข้างเป็นปึกแผ่นกันมาก
พอด้วยเคมีที่ลงตัวเราจึงตัดสินใจร่วมงานกันต่ออาจารย์ก็มอบหมายงานบางงานให้กับเราหลังจากนั้นเรารับงานต่อมาเรื่อยๆจนถลำลึกเข้ามาโดยไม่รู้ตัวนะปัจจุบันเราก็ ทำงานเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราขยายแตกกิ่งก้านแตกแขนงออกไปเรื่อยๆในศาสตร์ของการใช้วัสดุธรรมชาติเพื่อ ทำอะไรบางอย่างให้เกิดประโยชน์ขึ้นกับสิ่งแวดล้อมหรือกับ สังคมของเรา
คือเหมือนแบมบูซอรัสก็คือกลุ่มคนที่มี passion เดียวกัน แต่ว่ามาจากต่างที่ต่างอะไร แต่สุดท้ายเราก็แบบเหมือนมาสนิทกันเฉยเลย สนิทกันมากด้วย รู้สึกดีที่ได้มาอยู่ตรงจุดนี้
แบมบูซอรัสเรามองว่ามันคือเพื่อน เพื่อนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะมันหมายถึงจุดมุ่งหมายของเราที่มันคล้ายๆกัน แล้วมันก็หมายถึงสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ด้วยกันมา มันคือจุดมุ่งหมายในการทำงานที่มันเหมือนกัน แล้วมันพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันประมาณนั้น
ผมมองว่ามันเป็นสังคมเพื่อน ซึ่งแบมบูซอรัสเนี่ยครับเป็น ส่วนสำคัญในชีวิตตอนนี้ที่ทำให้อยู่แล้วสบายใจมีสิ่งที่อยากผลักดันหรือมีเป้าหมายเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง ในอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าณตอนนี้แบมบูซอรัสก็คือเป็นส่วนสำคัญในชีวิตผมอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันครับ
นี่คิดว่ามันเป็นทั้งจุดเริ่มต้นปัจจุบันแล้วก็อนาคตเลย ถ้าไม่มีตรงเนี้ยคน 9 คน 10 คน 11 คนที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย มันจะไม่ได้เกาะกลุ่มกันเหนียวแน่นขนาดเนี้ยอะอย่างเนี้ยเคยไปทำงานนอกมาใช่ป่ะแบบไปทำงานที่บ้านไปทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ทำได้อะแต่ว่าตรงเนี้ยมันคือแบบเหมือนจุดเริ่มต้นจริง ๆ ที่เราเริ่มมาแล้วแบบเราอยากจะสานต่อแน่ๆอะ
แบมบูซอรัสคือเป็นทีมนักออกแบบครับที่ มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือต้องการส่งเสริมในตัววัสดุไผ่ที่เราเรียนกันมาในช่วงตอนสมัยเรียนปี 4 ที่ธรรมศาสตร์นะครับผมพยายามจะผลักดันวงการไม้ไผ่ให้เติบโตไปในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัววัสดุหรือว่าเป็นผู้ใช้งานให้พัฒนาขึ้นไปในอนาคต แล้วก็เป็นไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่กำลังจะพังอาจขึ้นมาในอีกไม่ช้า
อาจจะต้องตอบว่าเราทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับไม้ไผ่เลย คือเรามีการเปลี่ยนสโลแกนของบริษัทเราเป็น Let you shape our future ใช่ไหมในความหมายของมันเนี่ยคือเราจะสื่อว่าไม่ว่าคุณต้องการอะไรก็ตามนะ คือคุณมาบอกเราแล้วเราจะเป็นเหมือน ตัวแปลภาษาให้นะซึ่งแปลภาษาออกมาเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องการ ซึ่ง ทุกคนนะครับที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่จะ shape รูปร่างของอนาคตของเรา เราก็เลยเรียกได้ว่ารับทำทุกงานนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรามี passion กับมันค่อนข้างสูงนะครับแล้วเราก็ไม่อยากจะตัดโอกาสของคนที่เริ่มที่จะคิดว่าอยากจะใช้วัสดุธรรมชาตินะครับเราอยากจะตอบสนองทุกคนที่เข้ามานะครับแล้วก็สื่อสารออกมาเป็นผลงานในปลายทางให้กับเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นมันถึงสอดคล้องกับคอนเซ็ปต์ของเราที่เราวางไว้ว่า Let you shape our future ทุกคนเข้ามา 10 คนต้องการอะไร 10 คนนั้นแหละ เมื่อผลงานออกมามันจะเป็นคำตอบของอนาคตของเรานะถ้าเกิด 10 คนอยากได้บ้านไม้ไผ่ทั้ง 10 หลัง อนาคต ก็จะมีบ้านไม้ไผ่เกิดขึ้น 10 หลัง แล้วมันก็จะส่งผลกระเพื่อมกระเพื่อมต่อไปในอนาคต
สิ่งที่น่าจะทำกันต่อไปน่าจะเป็นเรื่องของ CSR ที่แบบลงชุมชนช่วยเหลือคนช่วยเหลือชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากที่ทำมาน่าจะสักประมาณ 3-4 อันไหมที่เราได้เข้าไปร่วมกับชุมชนแล้วเนาะ ก็รู้สึกว่า มันตรงจริตของสตูเราคือเหมือนแบบว่าได้ให้อะได้ให้มากกว่าได้รับจริงๆอะไรเงี้ยคือแบบอ่ะสมมติมันมีบางโปรเจกต์ก็ได้ตังค์มั่งไม่ได้ตังค์มั่งอะไรเงี้ยแต่ว่า พอเหมือนไปให้ความรู้เขาได้มีปฏิสัมพันธ์กับชุมชนอะไรเงี้ยไม่ว่าจะมากหรือน้อยมันเหมือนแบบเราได้ให้มันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ทางใจต่อเราแต่มันมีประโยชน์ทางการใช้ชีวิตของคนในหมู่บ้านหรือว่าในชุมชนมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เจ๋งไปเลย
ก็คงเป็นงานเพื่อชุมชนแล้วก็เพื่อคนอื่น เราได้เติบโตจากการให้คุณค่าคนอื่น แล้วก็สิ่งนั้นคนอื่นได้ไปต่อยอด ก็คิดว่าเราได้เติบโตมาอีกระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้ คิดว่าอันนั้นคือสิ่งที่ดีของแบมบูซอรัสที่มีอยู่
แล้วก็อาจจะมีไป แนวเฟอร์นิเจอร์ในอนาคต เดี๋ยวรอชมกัน
ก็คืออย่างที่บอกว่ามันคือความมีเสน่ห์ของมัน แล้วก็อีกอย่างนึงคือมิติของมันงานไผ่เป็นงานที่เขียนแบบอย่างเดียวไม่ได้ คือมันต้องอาศัยการใช้ 3D แล้วก็การ แสดงมิติของมันให้มากกว่าปกติ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนในการทำงาน
ไผ่มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วคนของเราก็มีความเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้น การจะมาทำงานร่วมกันได้ดี มันต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน ทีมนั้นถึงได้ work ไม้ไผ่ก็เหมือนกัน เราต้องเข้าใจตัวมันให้ดี เข้าใจว่า ถ้านายเป็นแบบนี้ นายโค้งได้ดี นายรับแรงดึงได้ดี นายควรจะอยู่จุดไหน แล้วไอ้การพยายามที่อยากเข้าใจไผ่นี่แหละ ก็คือการที่ซอรัสพยายามศึกษามัน ลงมือทำมัน แล้วก็แลกเปลี่ยนกระจายเข้าไป สุดท้าย ภาพที่อยากเห็นที่สุดก็คือการที่มาแบ่งปันความเข้าใจไผ่ของแต่ละคน แล้วก็เดินหน้าแล้วก็รันวงการไปด้วยกัน
<laughs>
ใช้ความสนใจ ถึงว่าเวลาสนใจอะไรบางอย่างจะจมไปกับสิ่งนั้น แล้วก็พยายามหาคำตอบสิ่งนั้น แบบหาเหตุและก็ผลของมันว่าทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดมีใครบอกว่าไม่ก็จะไม่เชื่อจนกว่าจะได้ทำจนถึงทางที่มันจะไปไม่ได้ สนใจอันไหนก็ทำต่อไป ส่วนหลักการวิธีการทำงานก็คือยิ่งเห็นมาก ยิ่งทดลองมาก แล้วก็ยิ่งศึกษามาก มันก็เลยทำให้ต่อยอดงานได้ แบบอยากออกแบบโปรเจกต์นี้ เราเคยเห็นภาพนี้ detail นี้ หรือว่าเจอโค้งแบบนี้แล้วมันดัดไม่ได้ แต่ว่าเรามีภาพในหัวที่มันเป็น detail นี้อยู่ ก็พยายามทดลองมัน แล้วก็ พยายามหาไปเรื่อยๆ หาแนวทางที่มันสามารถทำได้
เนี่ยส่วนตัวคิดว่าไม่ต้องไผ่ 100% ก็ได้ ถ้าสมมติว่าrelate จากงานทิชูก้าอย่างเงี้ยคือมันจำเป็นจะต้องเป็นเหล็กเนาะเพราะว่าอยู่ดาดฟ้า50ชั้น55ชั้นอะไรก็แล้วแต่คือยังไงโครงสร้างก็ต้องเป็นเหล็กอยู่แล้วแต่ว่าณตอนนี้คือในเชิงของ ลูกค้าที่เข้ามาเนาะมันก็จะมีหลายคนที่ยังไม่ได้เชื่อมั่น 100% ว่าไผ่จะอยู่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเราอะเรารู้อยู่แล้วว่ามันทำได้เราเชื่อเราคิดว่าเราเห็นมาแล้วว่ามันทำได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าลูกค้าเขายังไม่เชื่อเราก็คือหาวิธีทำให้เขาแบบเหมือนเชื่อได้ก่อนว่าแบบโอเคมันอยู่ได้มันแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขายังไม่เชื่องั้นก็ทำเป็นแบบนี้ไหมแล้วก็เสริมอันนี้ไปดูลูกค้าจะได้เห็นในระยะหนึ่งที่สร้างแล้วว่ามันใช้ได้มันอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยในอนาคตเขาอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่แบบพี่ว่าไผ่มันดีมากพี่รู้สึกชอบแบบขอไผ่ล้วนไปเลยอะไรเงี้ยเราก็จะยิ่งยินดีเข้าไปอีกว่าแบบเหมือนเขาได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เราจะพูดตั้งแต่ตอนแรกมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
มองเห็นความสามารถของตัวเองว่าสามารถทำอะไรได้ชัดเจนขึ้น เพราะว่าคนในองค์กรแบมบูซอรัสมีความสามารถที่ชัดเจน แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงาน เหมือนมันช่วยผลักดันให้ตัวเองเนี่ยครับอยากจะมีประสิทธิภาพตามทุกๆคนในองค์กรมันก็เลยแบบว่าเป็นสิ่งที่ช่วยผลักดันให้ผมพยายามหาข้อดีของตัวเองที่จะมาส่งเสริมให้องค์กรมันก้าวไปข้างหน้าได้ดีขึ้นกว่าเดิม
จริงๆชอบทุกงานเลยค่ะ ถ้าเป็นงานออกแบบของเรานี่คือแบบเก่งมากทุกคนเก่งมาก แต่ตอนนี้อันที่น่าจะอินที่สุดนะ เพราะว่าได้ลงมือทำจริงๆ น่าจะเป็นยุมาชะ พอได้ไปทำงานชุมชนแล้วได้ไปสัมผัส ชาวบ้านหรือคนในชุมชนอะไรเงี้ยมันก็ รู้สึกดี รู้สึกแบบภูมิใจที่เรามาให้ความรู้เขาแล้วเขาน่าจะเอาไปต่อยอดได้อะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้พอได้มาทำยุมาชะก็คือเหมือนแบบได้เริ่มตั้งแต่แรกจริงๆ
เหมือนว่าเราได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชาวบ้านจริงๆแบบเกิดผลขึ้นจริงๆเราไม่ได้แค่ไปทำแล้วก็ให้มันจบไปอย่างเงี้ย
ได้ทั้งออกแบบแล้วก็ไปสร้างกับชาวบ้านได้ให้ความรู้กับชุมชน
แล้วพอได้ไปลงชุมชนเนี่ยก็ได้แบบโอ๊ยไปเจอพี่ๆชาวบ้านแล้วก็เขาก็สนุกสนาน มันก็ ทัชใจอยู่
ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตที่เราจะนำไปสู่โครงการอื่นๆต่อไปใน part การพัฒนาชุมชนด้วย
งานที่ชอบก็คืองานที่เป็นศาลาที่ป่วย100 ปีครับเพราะว่าเป็นเหมือนงานแรกที่ได้ลงมือทำจริงๆเป็นงานแรกตั้งแต่แบบว่าดูแบบทำแบบตัดโมเดลสร้างจริงอะไรเงี้ยครับ
งานที่ชอบที่สุดก็คงเป็น TSX แหละ เป็นความรู้สึกเหมือนแบบเราได้ออกแบบ เราได้เอาสิ่งนั้นน่ะไปถ่ายทอดให้กับชุมชน แล้วก็ให้ชุมชนได้ลงมือทำเว้ย แล้วผลงานที่ได้มา มันได้สร้างคุณค่าให้กับเราที่เป็นแบมบูซอรัส ในส่วนที่เราอ่ะเอาความรู้ไปสอนชุมชน เพื่อเขาจะได้ต่อยอดและพัฒนาในสิ่งที่เขาได้รู้แล้วจากเรา ไปยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก และเราก็ได้ประสบการณ์จากส่วนนั้น
ที่ชอบที่สุดก็คืองานของคุณชิวที่เป็นซุ้มประตูทางเข้า ซึ่งอันนั้นรู้สึกว่าจริงๆ process ทำงานก็ไม่มีอะไรมากหรอก แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ได้สร้างผ่านโน้ตฮาวของอาคารไม้ไผ่ ทั้งการใช้ไผ่ลำเล็กทำโค้งเป็น arch ทั้งการใช้ฟอร์มที่มันดูเป็นอินโนเวชันก็เลยชอบตัวนั้น
ถ้ารู้สึกชอบอ่ะคืองานทิชูก้าที่ดาดฟ้าที่ตึกT1ถึงแม้ไม่ได้อยู่ part design แต่ว่าเข้ามาใน part ที่เป็น part ก่อสร้าง part ที่แบบทำ detail design อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนได้ไปหน้างานด้วยก็รู้สึกว่าแบบว่าพอเหมือนไปได้ไปหน้างานจริงได้เห็นว่ามันแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันเพิ่มพลังแบบให้อยากทำมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าผลงานที่ออกมาถึงแม้กระบวนการมันจะยากแต่งานมันก็สวยแล้วงานก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนก็ดึงดูดคนได้จริงอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันไม่ได้ไผ่ 100% แต่ว่า เราได้แบบไปเข้าร่วมในส่วนที่เป็นไผ่ก็รู้สึกว่า มัน ก็ achievement หนึ่งของเราเหมือนกันอะไรเงี้ย
ซึ่งงานนั้นเป็นงานแรกเลยที่ทำให้รู้สึกว่ามีตัวตนขึ้นมาครับ
ถ้าชอบที่สุดผมจะมี2งานก็คือเป็นงานประกวดที่ไป ทำที่จีนไปแข่งกันที่จีนคือได้ ลงมือทำได้วางแผนงานไปอยู่คลุกคลี ในสภาพแวดล้อมที่เราได้ทำงานกันจริงจัง
เราออกแบบด้วยกันส่งประกวดเสร็จมีการทดลองทำตัวอย่างแล้วก็นั่งเฮลโลขึ้นรถทัวร์กลับไปทำตัว connection ที่บ้านผมทั้งนั้นที่จริงๆฝากพี่จีนที่อยู่ประเทศเขาทำก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้นะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นงานที่ทำให้เราเหมือน ทะลุจากจุดที่เราตั้งไว้นะขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งเป็นก้าวสำคัญเหมือนกัน
ส่วนตัวไม่ได้อยากตอบว่างานไหนที่ชอบที่สุด เพราะว่าไม่ได้ชอบงานไหนมากที่สุด แล้วก็ไม่ได้ไม่ชอบงานไหนเลย ก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงกลัวงานอื่นน้อยใจ
ทุกสิ่งที่เราสร้างมาแล้วก็รวมถึงคุณค่าที่เราได้ทำไว้ มันก็จะกลับมาทำให้เราอ่ะทำเพื่อคนอื่นให้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ในสิ่งนั้นน่ะเราก็จะต้องมีการเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองด้วยการที่เขาได้อะไรเพิ่มขึ้นจากเรา
คิดว่าทุกคนก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้น รวมไปถึงตัวเองด้วยนะแบบอยากให้ บริษัทไปในทิศทางที่ดีอะไรเงี้ยก็ทุกคนควรจะต้องพยายามขึ้นอีก สู้ๆนะคะ
คิดว่าการที่มี community เล็กๆของมหาลัยเนี่ยก็อาจจะทำให้วงการไผ่เนี่ย มันสามารถเติบโตขึ้นไปอีกได้ ก็หลังจากที่ทุกคนได้จบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือว่ารุ่นพวกเราเองเนี่ยที่ได้จบออกไปแล้วเนี่ยเราก็ยัง อยากมีส่วนร่วมกับทาง Bamboo Studio อยู่ที่อาจารย์ยังสอนอยู่เนี่ยแล้วก็รุ่นพี่ก็มีการสนับสนุนโปรเจกต์ของน้องๆบ้าง เช่นการส่ง ตัววัสดุรุ่นพี่ที่เปิดบ่อแช่ทำบ่อแช่ก็ส่งตัววัสดุให้รุ่นน้องไปทำโปรเจกต์พวกเราเองก็อาจจะมีบทบาทในการ เข้ามาเป็นวิทยากรหรือว่ามีการสนับสนุนงานวิจัยในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้จากประสบการณ์ที่พวกเรามีหรือว่าเป็น เทคนิคการทำงานหรือว่าเทคนิคการก่อสร้างที่พวกเราได้รับไม่ว่าจะเป็นจากหน้างานการก่อสร้างเองหรือว่าสิ่งที่พวกเราพยายาม ตั้งคำถามหรือว่า คิดขึ้นมาในการออกแบบก็สามารถนำมาแลกเปลี่ยนกับน้องๆที่กำลังจะเข้ามาเรียนหรือว่ากำลังเรียนอยู่ใน Bamboo Studio ได้ ก็ในอนาคตก็น้องๆก็อาจจะ มีการทำงานออกมาหรือว่ามีการทำวิจัยออกมาอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวสนับสนุนวงการไผ่อีกทางหนึ่งที่จะมาตอบว่าไม้ไผ่เนี่ยมันมีศักยภาพมากแค่ไหนในการใช้งาน
อยากจะช่วยให้คนที่ไม่ได้มีโอกาสได้รับรู้เรื่องเกี่ยวกับไม้ไผ่ เพราะว่าแบมบูซอรัสเองเนี่ยครับก็คือจะมี part ที่ไปลงชุมชน หรือไปให้ความรู้จัดเวิร์กช็อปอันนั้นก็จะเป็นแค่คนบางส่วนเท่านั้นที่จะได้มีโอกาสได้รับความรู้ ผมก็อยากจะนำความรู้พวกนี้ครับออกไปเผยแพร่ ทั้งวิดีโอทั้งคอนเทนต์ที่จะทำในอนาคต ก็อยากให้ทุกคนได้ รู้แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับไผ่มากขึ้นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็อยู่คู่กับเราได้ยังไง เพื่อให้ไผ่เนี่ยครับช่วยให้ชีวิตทุกคนดีขึ้น แล้วก็มีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยครับผม
Moment ที่มีความสุขที่สุดน่าจะเป็นการที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆค่ะ ไปทำงานที่ไหนก็ได้ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะมีความสุขที่สุดแหละ
โอเค
แต่ก็ถ้าได้เงินก็ดีค่ะ ตอนได้เงินก็ได้เลิศชอบ
อาจจะเป็นการคุยงานหรือ นัดพบปะในอีเวนต์ต่างๆของบริษัทของแบมบูซอรัสนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวไหนด้วยแบบว่าการที่แบบประชุมกันทุกอาทิตย์หรือมีนัดมาทำคอนเทนต์หรือมาทำอะไรสักอย่างด้วยกัน มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดในการทำงานในแบมบูซอรัสครับ
Moment ที่มีความสุขที่สุดก็คือ moment ที่งานที่เราเขียนแบบขึ้นมาสามารถสร้างได้แล้วมันมีปัญหาน้อยที่สุด เพราะว่าความกดดันอย่างหนึ่งของนักเขียนแบบเลยก็คือสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยบอกคนอื่นเลยก็คือเรารู้สึกว่างานที่เราเขียนอะบางครั้งมันอาจจะสร้างไม่ได้ก็ได้ ซึ่งบางทีเราอาจจะคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยก่อเป็นความเครียด แล้วพองานงานหนึ่งเสร็จออกมาแล้วมันแทบจะไม่มีปัญหาเลย เรารู้สึกว่าเนี่ยคือ moment ที่เรา happy ที่สุดเพราะงานเรามัน perfect ที่สุดแล้วที่เราสามารถสร้างได้
Moment เหรอถ้าในมุมมองนี่ก็น่าจะตอนที่ขายงานลูกค้าได้ เงินงวดแรก มีความสุขมากมันเหมือนเราได้ทำแล้วอะคือแบบรู้สึกเหมือนแบบ process หลังจากนี้คือเราแค่ทำตามแผนอะทุกอย่างมันก็คือจะออกมาได้แต่ว่าแผนมันก็คือแผนมันก็ปรับไปได้เรื่อยๆแหละแต่รู้สึกว่าตรงนั้นอะมันเป็นจุดเริ่มต้นแหละที่ ไม่ใช่แค่ว่าเราได้ทำงานแต่ว่าเราได้รายได้อะไรอย่างเงี้ยจุนเจือไปถึงอนาคตน่าจะเป็นตอนนั้น
สร้างความเชื่อมั่นโดยความเชื่อมั่นนั้นมาจากการให้ความรู้แล้วก็ทดลอง ถ้าไม่ทดลองก็คือไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ความรู้ได้
ตัวผมอะผม คิดว่าอยากให้คนอะเข้าถึงตัววัสดุนี้มากขึ้นคือ เรา โดยเฉพาะคนในเอเชียก็จะอยู่กับไม้ไผ่มานานแล้วคือไผ่เป็นพืชที่มหัศจรรย์มากมันไม่ใช่ไม้ยืนต้นมันคือหญ้าชนิดหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่หญ้า แล้วก็ มนุษย์เราก็อยู่กับพืชตระกูลหญ้าเราขาดหญ้าไม่ได้โดยเฉพาะข้าว แล้วตอนนี้เหมือนกันเราก็อาจจะขาดไผ่ไม่ได้ในโลกของอนาคตที่เกี่ยวกับ ความยั่งยืน มุมมองต่อไม้ไผ่ในอนาคตคือ ทั้งผมแล้วก็ทั้งหลายๆคนในซอรัสก็รู้สึกว่า อยากให้คน เข้าถึงมันมากขึ้นแล้วก็ หลายๆคนอาจจะมองว่าไม้ไผ่เป็นวัสดุของคนจน วัสดุที่แบบสำหรับทำเพิงชั่วคราวเพราะฉะนั้นคนที่กำลังทรัพย์น้อยก็จะเลือกที่จะใช้ไม้ไผ่แต่ผมมองไว้ว่าเราอยากให้ไม้ไผ่มันเข้าถึงคนทุกชนชั้น ทุกคนสามารถเลือกใช้ไม้ไผ่ตัวนี้ได้คือไม้ไผ่มันสามารถยืดหยุ่นได้ทั้งคนที่อยากได้ให้มันอลังการหรือคนที่อยากได้ให้มันแบบ เพียงพอต่อการใช้งานแต่สุดท้ายแล้วผมว่าการที่มนุษย์ได้กลับมาอยู่กับ วัสดุที่มาจากธรรมชาติ มันได้ให้เราได้ทบทวนว่าสุดท้ายแล้วเราก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งเล็กๆที่มาจาก ธรรมชาติเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราหนีห่างมันไปไม่ได้เราก็ต้องวนกลับมันมาอยู่ดีเหมือนตอนนี้เราพยายามจะใช้เหล็กใช้คอนกรีตแล้วสุดท้ายมันก็เจอเรื่องสภาวะโลกร้อนเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะกลับมาทดแทนได้ก็คือจุดเริ่มต้นที่มนุษย์ได้ค้นพบนี่แหละครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนไว้คือ เรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่รอไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรายินดีที่จะทำแล้วเราควรเริ่มที่จะทำเลยนะครับธรรมชาติไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรจากเรานะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งในสิ่งที่พวกเราทำก็เป็นสิ่งที่ตอบสนองคืนให้กับสิ่งแวดล้อมที่กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตตอนนี้นะครับคือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรายินดีที่จะแลกมันมาเพื่อความสบายที่อาจจะลดลงหรืออาจจะเท่าเดิมซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากวัสดุใหม่ๆที่อาจจะมอบบรรยากาศหรือประสบการณ์ที่แตกต่างให้กับคุณ แต่ว่าสิ่งนี้ถ้าเกิดคุณยินดีที่จะเลือกใช้มันนะมันก็หมายถึงว่าคุณยอมเสียสละให้กับธรรมชาติ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้คือไม่ว่าคุณมีแนวทางหรือความคิดยังไงกับเรื่องนี้นะแต่แค่อยากจะบอกไว้ว่า มันรอไม่ได้นะครับเราก็อยากให้ทุกคนเริ่มตอนนี้นะอันนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับวัสดุธรรมชาติที่อยากจะบอก